สวัสดีครับ กลับมาพบกับ BPO Channel อีกแล้วนะครับ อพอดีมีน้าๆนักตกปลานะครับ inbox เข้ามาถามนะครับ เกี่ยวกับตัวเหยื่อ แอร์เกียร์บัคนะครับ ว่า ทำไม ซื้อไปใช้แล้วนะครับ ซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับทำไมปลากัดแล้วถึงวัดไม่ค่อยติดนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นน้าๆที่ยังไม่ได้เคยใช้เหยื่อประเภทนี้นะครับแต่ว่าผลงานมีเยอะนะครับเห็น เห็นเพื่อนๆนักตกปลาแชร์ผลงานกันเยอะมากก็เลยลองซื้อมาใช้ดูนะครับ เหยื่อตัวนี้นะครับก็จะใช้ได้ผลดีในพวก สภาพหมายที่เป็นน้ำโล่งน้ำเตียนนะครับ ตัวเหยื่อน้ำหนักประมาณเจ็ดกรัมกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเราตีไปแล้วก็เหยื่อต้อง เอ่อมันจะจะเรียกสายก็ไม่ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามันจะฉีดน้ำออกด้านข้างให้มันเหมือนมีปีกนะครับตัวนี้ นะครับทีนี้ทำไมคุยเรื่องกันว่าทำไมปลากัดแล้วไม่ติดนะครับก็คือ ต้องผ่ากาดตัวนี้นะครับที่สำคัญคือท่อยางสองท่อนี้นะครับเนี่ยนะฮะลองลองลอง ก็คือจุดประสงค์เนี่ยคือเวลาปลากัดปุ๊บกาดต้องตกเนี่ยเห็นไหมมือกดยังยากเลยเห็นไหม ปุ๊บไม่ลงเพราะฉะนั้นปลาก็จะไม่โดนคมเบ็ดนะครับ ก็จะไม่ติดนะครับ ผ่ากาดคิดว่าถ้านานามือเก่าก็คง รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าทำยังไงครับการการผ่านะครับก็ง่ายๆนะครับก็พอแกะมานะครับเราก็ผ่า ผ่าด้านบนนะครับ ผ่าด้านบนของท่อยาง นะครับ นี่นะครับ จริงๆวางวางกับโต๊ะหรือวางกับพื้นนะครับจะดีกว่านะครับจะได้ระวังมือนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับเราก็ผ่าออกมาปุ๊บมันจะเป็นรอย แยกออกนี่นะฮะนี่นะครับ ปึ๊บ ทีนี้เสร็จแล้วเราก็เสียบลองเทสดูนะครับเอานิ้วกดนี่นะฮะ นะครับมันจะหลุดง่ายนะครับแต่ถ้า พวกผักตบพวกผักบุ้งนะครับเพราะถ้าเราตีน้ำโล่งแต่ว่าสมมติน้ำโล่งเราก็ต้องผ่าน พวก สิ่งกีดขวางนะครับมันก็จะลูดขึ้นนะครับเห็นไหมฮะเนี่ย มันก็จะไม่ติดเห็นไหมฮะ มันจะไม่ติดนิ้วเราแต่ถ้าปลากัดปุ๊บหลุดเลยนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำทั้งสองข้างนะครับแค่นี้เองครับง่ายๆนะครับวิธีผ่ากาดก็ใช้เหยื่อ ทุกแบรนด์นะครับก็ก็จะทำวิธีเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวท่อตัวนี้นะครับ คือ เหยื่อตัวนี้ สังเกตนะครับว่า แกนในทำจากเอ็นนะครับก็จะมีความนิ่มยืดหยุ่นนะครับ ก็ถ้าหลุดหาย ก็สามารถซื้อได้ตามร้านค้านะครับตัวนี้นะครับน่าจะยี่สิบบาทนะครับก็เอามาเปลี่ยน ถอดแกนตัวนี้ออกแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เสียบกลับเข้าไปใหม่หยอดกาวนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยใช้แอร์เกียร์บัคก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ